น้อง มีปืนขายไหม
มีเจ้าแบบไหน แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาอย่างดีมาเลย
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
สั้นก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
อัดลม
เอา ลูกโม่หรือแมกกาซีน
แมกกาซีน
ดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
รอแป๊บ
เออ
หมด
เอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างเนี่ย
หมดทุกแบบ
เอาไอ้เตี้ยเอ้ยแล้วจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเสียเวลาก็จะ
มีลูกมีเมียมีรถ
ครับตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เดือนแรกมาก็เมียหายแล้ว
ครับ เมียหนี
ครับผม
รถเหรอครับ
รถเดือนที่สองรถโดนยึดอีกแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเคล็ดตรงนี้แล้วฮะ
ทำไมครับ
นอนหนุนแขนแล้วหมอนหายแล้ว
อืม นี่กูเป็นตำรวจกูค้นมึงนะมึงรู้ป่ะ
เวลาที่เราคบหากับใคร ถ้าไม่อยากให้เขาหายไปจากชีวิตเรา ก็ให้ยืมเงินเขาเอาไว้บ้าง เพราะเมื่อไหร่ที่เขาตีตัวออกห่าง อย่างน้อย เขาก็ยังจะติดต่อเราอยู่เสมอ จำไว้
ฮู้บ่เป็นหยังผู้ชายส่วนใหญ่คือไว้หนวด เพราะว่าเคยไว้ใจแล้วมันเจ็บ
มีอะไรกับมันไหมมีอะไรกับมันไหม
โอ้ยเฮียเฮียจะเรื่องมากทำไมอ่ะ โอ้โหครั้งสองครั้งเนี่ยเขาถือว่าไม่ได้ได้กันนะ
มันไม่ถูกหลัก
มันไม่ถูกยังไงแล้วมันเข้าหาหนูทุกครั้งถูกทุกครั้ง
รับสมัครเมียหนึ่งอัตราคุณสมบัติมีดังนี้สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ผิวขาวผิวดำได้หมดกูก็ดำอายุขอเกิน สิบแปด ปีขึ้นไปกลัวติดคุกมีลูกติดได้กูรักเด็กถ้าสวยมากไม่เอากลัวทิ้งกูอีกทำกับข้าวไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นไร กูซื้อผ่านการมีผัวแล้วจะพิจารณาเป็นพิเศษถือว่ามีประสบการณ์อย่าด่ากูต่อหน้าเพื่อนเด็ดขาดเพราะกูอายกลับบ้านด่าได้เต็มที่ฝากไว้ให้คิดขอบคุณครับ
การจะนัดผู้หญิงมาเที่ยวเราต้องดูว่าผู้หญิงจะยอมเราหรือไม่ยอม
มันยังไง
ถ้านุ่งกระโปรงมากินกี่พันเช็คบิลให้เลยถ้านุ่งกางเกงยีนมาให้แดกน้ำแก้วแล้วไล่กลับไป
อ้าวทำไมเรา
ถือว่าอีนี่ไม่เตรียมพร้อม
อ๋อ เลอ
อ่าแล้วคิดดูกางเกงยีนยี่ห้อพีเจกระดุมโคตรแน่นเลย
อ๋อ
เปิดโรงแรมชั่วคราวนี่ปล้ำไม่มีเสร็จเชื่อผม
หมดสิทธิ์ปล้ำ
คุณทำธุรกิจอะไรครับเนี่ย
ธุรกิจสีดำครับ
สีดำเลยเหรอครับ เกี่ยวกับ
ขายถ่าน
ถ่านไฟฉายถ่านอะไรพวกนี้
ถ่านหุงข้าว
แต่ส่งออก
ส่งออกครับผม
โอ้แล้วก็เอ้ยอันนี้อย่าเข้าใกล้ อันนี้ไม่ได้เลยครับ อันนี้เป็นภาพประมูลครับ
คงจะเป็นภาพที่ดีมากเลยนะ
ที่สุดของที่สุดครับภาพนี้ครับ ไม่ได้ครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลยฮะ